หนัง โอ้ย พี่น้อง พ้อหนังห่อสุดท้ายอยู่ใต้ๆก้นนั่นน่ะ ตู้แช่แข็งนู่นจ้ะ โอ้ย สมบัติชิ้นสุดท้าย <laughs> หนังนี่ซื้อมาจากอัตตปือพู้นเดะพี่น้อง อยู่ทางลาว เอ่อ ประเทศลาวทางใต้ๆพู้นจ้ะ แช่หนังเรียบร้อยแล้วก็ไปล้าง ล้างแล้วก็สิเอามาต้ม ต้มให้มันเปื่อยๆ เราก็สิไปเริ่มขั้นตอนแกงขี้เหล็กแบบลาวเด้อบัดนี้ สวัสดีจ้า สบายดีพี่น้อง มื้อนี้มาเฮ็ดแกงขี้เหล็กกันจ้ะ วันนี้กินอาหารไฮโซเด้อพี่น้อง เห็นบ่จ้าแพ็คหนึ่งสองร้อยกรัมนะคะ เอ่อ จากประเทศไทยนะคะ อ่า ดาเอามาหกแพ็คก็แปลว่าเป็นกิโลหนึ่งสองร้อยกรัมเนาะจ้ะ ก็ตกอยู่ประมาณซาวเหรียญ ซาวเหรียญนี่ก็เป็นเท่าไหร่คะ ประมาณเกือบแปดร้อยบาทไหมคะ แต่ว่าแปดร้อยบาทนั่นก็โอเคอยู่ดอกจ้ะ เพราะว่าเพิ่นขี่เครื่องมาเนาะจ้ะ แต่ว่าพี่น้องเอ้ย อ่านใบแก่ๆหยังนี่เพิ่นก็แถมให้เฮามาอยู่ในสองร้อยกรัมนี่เด้พี่น้อง <laughs> บ่แม่นว่าสองร้อยกรัมนี่สิได้เบิดเด้พี่น้อง เพื่อนดาบอกว่าแก่หรืออ่อนก็บดมันใส่กันโลดว่าซั่น ได้บ่เนาะ เออ หรือว่าสิเอาแบบนั้นเลยเนาะ แก่หรืออ่อนก็ผสมกันไปเลยไหม อ้าว เนาะ เพื่อบ่ว่าได้อันนะ หรือว่าสิเอาก้านพร้อม <laughs> โฉมหน้าก็จะเป็นประมาณนี้จ้ะพี่น้อง อันนี้แม่นอ่าขี้เหล็กต้มอ่าที่ว่าอยู่ในกล่องอ่าที่ดาอันน่ะโชว์เมื่อตะกี้นี้ อ่า ตอนนี้ดาก็เอามาล้างน้ำเย็นแล้ว อ่า เพราะว่าลางเทื่อมันอยากออกส้มๆกลิ่นส้มๆนิดนึง ดาก็เอามาล้างน้ำเย็นแล้วก็เอามาต้ม ต้มนี่ดาจะใส่น้ำตาลเข้าไปก้อนหนึ่งหรือสองก้อน ให้มันน่ะฆ่า ฆ่าส้ม ฆ่ากลิ่นส้มนะจ๊ะ แล้วแต่ว่าขี้เหล็กเฮาน้อยหรือหลาย บ่แม่นว่าอั่น บ่แม่นว่าใส่ <laughs> บ่ บ่แม่นว่าใส่แล้วหวานจ้ะ บ่หวานเด้อจ้ะ มีแต่ว่าฆ่า ฆ่ากลิ่นส้ม คือกันกับเฮาต้มหน่อไม้ดอง เอ่อ หน่อไม้อะกระป๋อง เฮาก็ใส่น้ำตาลคือกันจ้ะ นี่แม่นน้ำซุปหางหมู เฮาเอามาต้มเอาน้ำซุปนัวเนาะจ้ะ นี่ แล้วเฮาก็สิเอาอันน่ะ แฉะๆเอาเนื้อมันนิดนึงมาใส่กันกับอัน ให้มันเป็นน้ำนัวในแกงขี้เหล็กเลยจ้ะ ใส่ตะไคร้ใส่ใบมะกรูด จั่งใดมันเดือดดีๆแล้ว ใกล้สิสุกเรียบร้อยนะ สุดท้ายแล้ว ดาจั่งใส่อ่ะกะทินิดหน่อย แล้วก็ใส่อัน อันนี้ปวกมันเฮาช้อนออกเด้อจ้ะ ใส่กะทิหน่อยหนึ่ง แล้วก็ใส่อ่า ใส่ข้าวเบื่อสุดท้าย เครื่องปรุงรสก็บ่มีหยังตามเคยพี่น้อง น้ำปลา ปลาร้า แล้วก็ เอ่อ รสดีคนอร์เป็น เป็นก้อนนะจ๊ะ แล้วก็ชูรสนิดหน่อย ชูรสเน้นนะคะ นิดหน่อยจ้ะ บัดนี้เราก็มาบดข้าวเบื่อหัวหอม แล้วก็พริกจ้ะพี่น้อง อ่า เบิ่งเครื่องบดเด้อพี่น้อง เครื่องบดนี่เราเตรียมไว้ อั่น เอาเครื่องบดแบบง่ายๆจั่งซี้เลยจ้ะ เห็นบ่หว่างหนึ่งหั้นดาบดอะนะ มีแต่เอาเครื่องอั่น อ่า ตัวเหล็กหั้นไป อ่า บดใส่ในหม้อ อ่า บด อั่น บดใบขี้เหล็กใส่ในหม้อเลย มันง่าย มันสะดวกก่อนที่ว่า blender ที่ว่าเราตั้งเป็นอั่น เป็นหน่วยไว้หั้น แบบนี้มันสบายก่อน หาความสบายให้ตัวเองไว้ก่อนพี่น้อง <laughs> บ้านดานี่ใส่ข้าวเบื่อสุดท้ายเพราะว่าน่ะ ถ้าเราใส่แต่เริ่มต้นเราก็สิได้กวนมาตั้งแต่เริ่มต้น คันซั้นแล้วมันก็สิติดก้นหม้อแม่นบ่ล่ะพี่น้อง อ่า เราปล่อยให้อั่นทุกอย่างเข้าน้ำเข้านวลกันแล้วเรียบร้อย เรามาใส่กะทิ เอ่อ กะทิ มาใส่ข้าวเบื่อทีหลังแล้วเราก็กวน กวน กวน เสร็จแล้วเราจั่งใส่กะทิ เราใส่กะทิแล้วเราก็ชิม ชิมรสชาติไปว่าอั่นนัวดีละบ่ ถูกใจเราละบ่ อำลำละบ่ ถ้าว่าทุกอย่างโอเคละ ก็ปิดไฟได้ ถ้าว่าอั่นสุดท้ายนี่ถ้าเรามีผักอีตู่เนาะ เราก็ใส่ลงไป สุดท้ายนี่ก็ได้ แล้วแต่ว่าเราบ่มีเราก็บ่ได้ใส่ นี่ รสชาติบ่ถูกใจเราก็เพิ่มกะทิอีกนิดนึง บางคนบ่มักกะทิก็บ่ใส่กะทิเนาะพี่น้องเนาะ ลางคนก็มักแต่แบบแกงใส่ปลาแดก แล้วก็ออกขมขมซื่อๆ แต่ว่าของไอดานี่รสชาติต้องกลมกล่อมนิดนึง พร้อมเสิร์ฟ <laughs> ซิมแล้วเด้อพี่น้อง ดานี่เฮ็ดให้มันเหลวออกหน่อยหนึ่ง เพราะว่าดาอันมักอันเขาเอิ้นว่าอันแบบ texture นะ มักแบบอันให้มันออกแบบนี้นะจ๊ะ ลางคนเพิ่นสิมักข้นๆกว่านี้หน่อยหนึ่งเนาะจ้ะ อาจสิแบบว่าใส่เอ่อหนังเพิ่มหรือว่าข้าวเบื่อเพิ่ม แต่ส่วนของดานี่มักบ่ให้มันบ่ให้มันแข็งหลาย แล้วก็บ่ให้มันเหลวหลาย ประมาณนี้ล่ะจ้ะ อันนี้แล้วแต่ความชอบเนาะพี่น้อง อ่าสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยัง เอาอาหารไฮโซมาฝากกัน พบกันคลิปหน้าพี่น้อง สวัสดีจ้า